สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ อะไรใหม่ๆนะฮะก็มักจะให้ความตื่นเต้นกับเราเสมอ อย่างเรื่องของเพลงอะครับ สังเกตไหมครับว่าการนำเพลงเก่ามาเปลี่ยนดนตรีเปลี่ยนคนร้องเปลี่ยนการเรียบเรียง หรือมีการ featuring อะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกมีความตื่นเต้นขึ้นกับสิ่งเก่าๆได้แล้วนะครับ เพลงก็ไม่ต่างกับอาหารเลยครับ อาหารเราก็สามารถใส่สิ่งใหม่เข้าไป จัดระเบียบใหม่เข้าไป แล้วก็ผสมผสานรูปแบบใหม่เข้าไปได้เช่นเดียวกันครับ และเมนูที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ เป็นการนำรสชาติหรือส่วนประกอบที่แตกต่างมาอยู่รวมกันนะครับ ให้เกิดเป็นรสชาติใหม่ๆ สัมผัสใหม่ๆ รสชาติในวันนี้ เมนูในวันนี้จะเข้มข้นแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วพบกับเมนู Remix เลยครับ หัวมันอาจจะดูประหลาดประหลาดนะครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเดี๋ยวนี้คุ้นเคยแล้วครับ มีขายทุกที่นะฮะ ก็คือหัวบีทหรือว่าบีทรูทนั่นเองนะครับบีทรูทเนี่ยครับมีสารตามธรรมชาติ อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ให้ประโยชน์ดีๆ กับร่างกายของเราไม่ว่าแคลเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุเหล็ก วิตามิน A B1 B2 วิตามิน C นะครับ ช่วยลดเนื้อร้ายเนื้องอกในร่างกายนะครับ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะครับ ส่วนอันนี้วอลนัทครับวอลนัทเป็นถั่วเปลือกแข็ง ต้องบอกว่าตัวนี้ครับใส่อาหารเช้าใส่สลัดเนี่ยดีเลยครับ เพราะว่าเป็นถั่วเปลือกแข็งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด วันนี้ผมจะเอา 2 ตัวนี้นะครับมาเป็นส่วนประกอบหลัก มารีมิกซ์กันครับ เป็นสลัดง่ายๆ นั่นก็คือสลัดบีทรูทและก็วอลนัทนั่นเองครับสำหรับตัวบีทรูทนะครับผมปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำไปอบที่ 200 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 50 นาทีนะครับ เอาแล้วล่ะ นำออกมาพักนะครับ ให้เขาเย็นลงนิดหนึ่งครับ ส่วนวอลนัทนะฮะเราก็เข้าอบไฟไม่ต้องสูงมากสัก 160 นะครับ 2-3 นาทีก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าวอลนัทจะทานดิบก็ทานได้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำสลัดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ น้ำสลัดผมใช้น้ำส้มสายชูจริงๆแล้วต้องบอกว่า แล้วแต่ที่คุณชอบเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากไวน์แดงหรือว่า red wine vinegar นั่นเองนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณสักช้อนโต๊ะนิดๆนะฮะ ปรุงรสอ่อนๆด้วยน้ำตาลครับ ไม่เยอะเช่นกันนะครับ ผมใส่ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยยี่หร่าครับเขาเป็นเครื่องเทศที่ช่วยขับลมนะฮะแล้วก็ช่วยให้เจริญอาหาร แล้วคนส่วนประกอบนะครับพยายามให้น้ำตาลละลายก่อนครับ พอคนเข้ากันดีแล้วจะทำสลัดต้องมีน้ำมัน แล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากให้สลัดของเรามีคุณค่ามีสารอาหารมีวิตามินดีๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแน่นอนผลเลือกน้ำมันรำข้าวฮะเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับมีสารอาหารตามธรรมชาติอยู่สูงครับไม่ว่าโอริซานอลไฟโตสเตอรอลหรือว่าวิตามินอ e นะครับใส่ลงไปเลยครับ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะแล้วก็คนนิดๆนะฮะให้เข้ากัน คือต้องบอกน้ำมันรำข้าว นอกจากสารอาหารมากมายแล้วเนี่ยยังช่วยต้านอนุมูลอิสระลดเจ้าคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะครับส่วนประกอบมีเท่านี้จริงๆครับเสร็จแล้วครับแล้วแกะออกมานะครับ เคล้าให้เข้ากันนะฮะ ตัวน้ำสลัดก็จะเคลือบบีทรูทนะครับเชื่อไหมครับว่าเสร็จแล้วครับจะรับประทานอุ่นๆหรือรับประทานเย็นๆเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ เสิร์ฟกับวอลนัทนะครับเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นสลัดสีหน้าตาแปลกทีเดียวนะครับแต่มีประโยชน์และก็อร่อยด้วยครับสลัดบีทรูทกับวอลนัทครับ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล 5,000 ppm ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
กลิ่นหอมเชียวครับที่อยู่ในมือพลหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับขาวๆตรงนี้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับพลแช่เย็นมาอันนี้เป็นหมึกดำครับหมึกดำจากปลาหมึกเนี่ยนะครับเมื่อ ไปปลายปีที่แล้วนะครับผู้ช่วยของเราเชฟโจมฮะไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวญี่ปุ่นเขาส่งรูปมาครับส่งรูปซาลาเปาที่ทำจากหมึกดำมานะครับไม่เคยรับประทานเหมือนกันครับแต่อยากรับประทานไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนขอทำเองแล้วกันครับเมนูนี้ก็คือเมนูซาลาเปาหมึกดำไส้หมูแดงครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำตัวแป้งซาลาเปากันก่อนแล้วกันนะครับส่วนประกอบของแห้งนะครับเราก็มีแป้งอเนกประสงค์นะครับ อันนี้เป็นผงฟูนะครับ ซาลาเปาสูตรนี้ฟูแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่มีผงฟูอย่างเดียวแต่มียีสต์ด้วยครับตัดด้วยเกลือนิดนึงครับร่อนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำตาลตามลงไปครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของของแห้งนะครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับส่วนของน้ำเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำอุ่นครับเพื่อให้ยีสต์สามารถโตได้น้ำอุ่นเนี่ยก็อยู่สักประมาณ 35-40 องศาครับเอาละครับหมึกดำนะฮะก่อนที่เราจะใช้เรา ผสมน้ำลงไปก่อนนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะครับคนใส่เล็กน้อยก็พอคนให้แตกดีครับ กรองก่อนนะครับ เติมน้ำเพิ่มนะครับให้ได้120มิลลิลิตรครับของแห้งเราเตรียมไว้แล้วนะฮะ น้ำมันรำข้าว ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับคนๆนิดนึงนะฮะจากตรงกลางเอาแล้วล่ะอย่าให้ร้อนไปถ้าร้อนไป ยีสต์ตายนะครับ ใส่ลงตรงกลางครับผม คนจากนอกเข้าในก่อน พอเริ่มที่จะเข้ากันแล้วก็มือได้เลย นวดให้เข้ากันดีนะฮะ โดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะต้องพักให้เขาขึ้นตัวมา1เท่านะฮะหาพลาสติกนะครับอาจจะเป็นเหมือนถุงก๊อบแก๊บหรืออะไรก็ได้นะครับไม่ให้อากาศเขาระบายได้แล้วเราก็เอาไปวางไว้ในที่อุ่นๆถือเป็นการพรูฟให้แป้งขึ้นตัวขึ้นมาประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแล้วแต่สภาพอากาศนะครับแต่อย่างน้อยต้องให้ขึ้นมา1เท่าครับ ทำไส้หมูแดงนะครับโดยหั่นหมูแดงเป็นเต๋าเล็กๆหลังจากนั้นนะครับก็ใส่น้ำมันลงในกระทะผัดหอมขิงแล้วก็กระเทียมสับครับ ใส่หมูแดงตามลงไปตามด้วยผงพะโล้ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศซอสฮอยซินซอสปรุงรสน้ำตาลทรายพริกไทยแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกไก่ตามลงไปหลังจากนั้นเราก็เคี่ยวจนน้ำลดลงลองชิมรสดูครับสามารถปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือได้ครับผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำเล็กน้อยใส่ตามลงไปเคี่ยวให้เหนียวดีครับ แป้งขยายตัวขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเราลองดูนะฮะ นิ้วกดลงไปกดลงไปแล้วก็จะไม่เด้งกลับนะครับใช้ได้แล้วครับผมนะฮะ แป้งโดทั้งชิ้นนะครับมีน้ำหนัก400 กรัม เราจะแบ่งเป็นซาลาเปาทั้งหมด10 ลูกครับผม ลูกละ40 กรัมนะครับ หาอะไรคุมไว้นิดนึงนะครับอย่าให้แป้งแห้งนะครับขึงแป้งให้มีลักษณะเป็นรูปวงกลมนะครับ หลังจากที่เราปั้นเสร็จเป็นก้อนๆแล้วนะฮะเราเอาแต่ละลูกมาทำงานครับรีดแป้งให้เป็นแผ่นกลมๆนะครับขอบแป้งขอให้บางๆเล็กน้อยครับ เราเอาไส้อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ ยืดแป้งเข้ามาครับประกบ4มุมก่อนนะครับ แล้วก็กดให้เขาอยู่เข้าด้วยกันนะครับแล้วตรงนี้นะฮะอีก4มุมเข้ามาด้วยกันครับ แล้วค่อยจีบรวมกันครับ บีบปิดให้สวยงามนะครับแล้วก็นำมาวางบนกระดาษครับผมใช้กระดาษไขธรรมดาเลยนะครับ วางใส่ในลังซึ้งครับ ก่อนที่เราจะทำลูกต่อไปเราปิดฝาไว้นะครับน่าจะได้ไม่แห้งครับ หลังจากที่เราขึ้นรูปซาลาเปาเสร็จหมดแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าเราจะต้องพรูฟให้แป้งขยายตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้น้ำเดือดดีแล้วผมปิดไฟครับและผมจะใช้ไอจากความเดือดเท่านั้นนะฮะไม่ได้ความร้อนทำให้ซาลาเปาเนี่ยนะครับ พองขยายตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา 20 นาทีครับ ว้าว ดูสิครับหลังจาก 20 นาทีนะฮะเอาละครับ หลังจากที่เราวางตัวนี้เราจุดไฟอีกครั้งหนึ่งเลยครับแล้วเราก็นึ่งซาลาเปาด้วยไฟแรงนะครับเป็นเวลาอีก 15 นาทีครับ ว้าว ว้าว ดูด้านในสิครับสีสวยนะฮะแล้วก็แป้งก็ฟูทีเดียวนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรสชาตินะครับของหมึกดำเมื่อมารวมกับไส้หมูแดงกับซาลาเปาหมึกดำไส้หมูแดงครับ
สนับสนุนรายการโดย พาสต้าแอ n เนซี่ หนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์แยมตราสมาร์เกอร์ส
อีกหนึ่งเมนูรีมิกซ์นะครับต้องบอกว่า หลายๆคนชอบแน่นอนเพราะผมนำส่วนประกอบ2อย่างที่ทุกคนโปรดปรานมารวมกันส่วนหนึ่งก็คือเครปส่วนหนึ่งก็คือมักกะโรนี and ชีสนะครับเมนูนี้ก็คือเครปมักกะโรนี and ชีสนั่นเองนะครับจะมารวมกันได้ยังไงเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะครับผมมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะฮะแล้วก็เบกกิ้งโซดาครับผม น้ำตาลครับอันนี้คือของแห้งทั้ง3อย่างที่เราใช้นะครับใส่ลงไปในชามผสมครับ คนนิดนึงก็พอครับให้ทุกอย่างกระจายตัวทั่วๆดีครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปครับ แล้วก็ตีก่อนนะครับ พอผมมั่นใจว่าส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับค่อยใส่ของเหลวที่เหลือลงไปครับนั่นก็คือนมครับ เช่นเดียวกันใส่ลงไปทั้งหมดเลยตียากใส่ทีละครึ่งตีง่ายกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะนำแป้งพัก 20 นาทีก่อนครับสาเหตุที่ต้องพักก็เพราะว่าเราต้องการให้กลูเตนในแป้งเนี่ยแข็งแรงขึ้นโครงสร้างของเครปก็จะดีขึ้นด้วยนะครับระหว่างที่เราพักแป้งเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำตัวมักกะโรนี and ชีสกันดีกว่าครับ มักกะโรนี and cheese นะครับจะใช้พาสต้าแบบข้อๆวันนี้ผมเลือกเป็นตัวที่ชื่อว่า ชิฟเฟอรี่ริกาตินะครับเวลามีคำว่าริกาติเนี่ยเราสังเกตนิดนึงนะฮะตรงเส้นเขาจะมีเป็นริ้วๆเป็นลายๆนะครับใช้เวลาในการต้มเส้นให้ได้ระดับ al dente ก็คือ9นาทีนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่า9นาทีจากตอนที่น้ำเดือดและก็ต้องใส่เกลือด้วยนะครับประมาณ80กรัมนะครับ ระหว่างเราคอยลวกเส้นทำชีสซอสกันครับ เนยนะฮะ เนยกับแป้งเท่ากันนะครับ หลายๆคนนะครับพอใส่เนยใส่แป้งแล้วชอบใส่ของเหลวลงไปเลยนะฮะไม่ได้นะครับเราต้องกวนให้แป้งสุกดี นมนะครับ หลังจากที่เราใส่นมแล้วเราตามด้วยครีมครับ ปรุงรสนะครับด้วยเกลือ แล้วก็ปาปริก้าเล็กน้อย พริกไทย ลูกจันทร์ป่นครับ ผมจะเพิ่มนะฮะนอกจากการที่เรามีตัวพาสต้าแล้วเรายังมีตัวหมูแฮมนะครับให้หมูแฮมร้อนนิดนึงนะครับเราใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็มีถั่วลันเตาด้วยซึ่งส่วนมากจะมาในรูปแบบแช่แข็งเราควรใส่ลงไปเลยเช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับเราจะไม่ใช้ตะกร้อนะฮะเดี๋ยวถั่วของเราจะแตกเปลี่ยนมาเป็นช้อนครับ ไม่ใส่ชีสก็หนืดแล้วนะครับแต่เราจะทำให้เจ๋งขึ้นไปอีกนะฮะโดยการใส่ชีสลงไปครับผมใส่เป็นเชดดาร์ตัวสีเข้มนะครับ คนให้ชีสละลายนะครับ เอาละครับเส้นของผมได้แล้วนะครับ ผมจะทำให้เส้นกลับมาอยู่ที่อุณหภูมิห้องก่อนครับแล้วก็สะเด็ดน้ำนะครับให้แห้งดีครับใส่ลงไปผสมกันเลยครับ คนให้เข้ากันนะฮะตอนนี้เรากลับไปดูที่ตัวเครปของเราดีกว่าครับ20นาทีแล้วครับ เรากลับมาที่เครปนะครับผมก็สับพาสเล่ให้ป่นละเอียดดีครับอันนี้เป็นเนยละลายเราพักให้เย็นก่อนนะครับเราใส่ลงไปในตัวแป้งที่เมื่อกี้เราพักไว้ครับ คนให้เข้ากันดีแล้วก็ใส่พาสเล่สับลงไปครับเยอะๆเลยครับ เห็นไหมฮะแป้งเครปของเราก็จะมีเนื้อเขียวๆนะครับแล้วก็ความหอมของพาสเล่ผสมอยู่ด้วยครับมักกะโรนี and cheese พร้อมแล้วเครปก็พร้อมแล้วประกอบร่างกันเลยดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับสูตรหนึ่งทำได้4ชิ้นใหญ่ๆพอดีนะครับเดี๋ยวเราเอาเครปมักกะโรนี and cheese ของเรามาลงจานสวยๆดีกว่าครับ โรยผงปาปริก้าเล็กน้อยนะครับ แล้วเราอาจจะแต่งด้วย cherry tomato สักชิ้นหนึ่งครับเรียบร้อยแล้วครับเรียกว่าเป็นอาหารจานหลักได้เลยเอาใจคนที่ชอบเครปเอาใจคนที่ชอบมักกะโรนี and cheese และนี่ก็คือเมนูเครปมักกะโรนี and cheese ครับ
สนับสนุนรายการโดย อุปกรณ์ทำความสะอาดในครัวเรือน โพลีไบรท์ หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก
อีกหนึ่งเมนูของหวานในเวลาน้ำชาของเราก็ได้นะครับเมนูนี้มีส่วนประกอบที่น่าสนใจทีเดียวนะครับนั่นก็คือสตรอเบอรี่ไปกับขิงซึ่งเมนูที่เราจะทำก็คือบิสกิตขิงสตรอเบอรี่นะครับสำหรับตัวแป้งบิสกิตนะครับประกอบไปด้วยเนยนะฮะเนยเราก็เอามาพักนิดนึงนะครับให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องนะครับมีครีมชีสครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้หัวตีใบไม้นะครับตีเนยกับครีมชีสให้พอเข้ากันก่อนครับ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะขูดขิงนะฮะให้เป็นฝอยเล็กๆครับ เราใช้ทั้งหมดประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะครับตรงนี้ได้นะครับพอส่วนประกอบเริ่มที่จะเข้ากันนะครับ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปครับ และเมื่อกี้ก็บอกไว้แล้วนะครับว่านอกจากรสชาติแล้วก็ความหอมของขิงแล้วนะครับเรายังมีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับคนใส่ กลิ่นสตรอเบอรี่สังเคราะห์นะครับซึ่งใส่นิดเดียวเท่านั้นเองครับเราก็ได้ความหอมของสตรอเบอรี่แล้วนะครับไม่ต้องตีนานเกินไปนะครับเดี๋ยวเนยจะละลายพอทุกอย่างเริ่มที่จะเข้ากันดีแล้วนะครับนี่ฮะผมก็จะเอาแป้งเนี่ยมาล่อนครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะกลับลงมาตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ speed ที่ต่ำสุดครับต้องระวังนะฮะเวลาที่ส่วนประกอบของแป้งเยอะๆถ้าเกิดเราเปิด speed แรงๆแป้งก็จะฟุ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ขิงนะฮะขิงเชื่อมซึ่งผมหั่นเป็นฝอยๆไว้นะครับ เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วครับเราจะไม่ผสมส่วนประกอบเยอะเกินไปนะครับส่วนประกอบของตัวบิสกิตที่เราได้นะครับจะมีความหนาเหนียวประมาณนี้ครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราต้องเอาแป้งไปแช่เย็นก่อนนิดนึงฮะผมจะใช้ พลาสติกถนอมอาหารนะครับ ทำให้เป็นแผ่นแบนๆนะครับแล้วเราก็นำไปแช่เย็นก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาทำสตรอเบอรี่เชื่อมแบบง่ายๆนะครับง่ายจริงๆเป็นแบบที่ไม่ต้องผ่านความร้อนด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดสตรอเบอรี่ก่อนนะครับถ้าใครไม่รู้ว่าทำยังไงเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.ponfoodmafia.com ในส่วนของ how to นะครับหลังจากที่เราล้างแล้วก็ทำความสะอาดสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะครับผมจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะเอาไปทำเป็นซอสนะครับ น้ำตาลทรายครับ ขิงนะครับขิงขูดฝอย สำหรับคนที่ไม่ชอบเม็ด เรากรองได้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะซอสของผมสีสวยไหมครับผลไม้สตรอเบอรี่ที่เหลือนะครับเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับสตรอเบอรี่เชื่อมแบบง่ายๆเสร็จแล้วครับระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมนำไปพักในตู้เย็นก่อนครับ หลังจากที่เราเอาแป้งไปแช่เย็นนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้ว คนจะนวลแป้งนิดหนึ่งฮะ เราทิ้งระยะห่างเล็กน้อยนะครับเผื่อให้เขาแผ่ด้วย ผมเอาครีมนะฮะทาที่หน้าขนมบางๆครับ เข้าอบนะครับเป็นเวลา 25 นาทีจนผิวบิสกิตของเรานะครับสีเหลืองสวยครับ 25 นาทีนะครับเรียบร้อยแล้วเราต้องพักให้เย็นก่อนนะครับระหว่างที่คอยนะฮะเดี๋ยวเราทำครีมที่มีรสชาติครีมเปรี้ยวง่ายๆนะครับรสชาติไปได้ดีเลยครับกับสตรอเบอรี่แล้วก็ขิงครับ sour cream นะครับ นำสองอย่างนะครับ sour cream แล้วก็ครีมมาผสมกันฮะ มาตีให้เนื้อสัมผัสหนาขึ้นนะครับ มาแล้วครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนประกอบทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานสวยๆกันดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วครับน่าทานไหมฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งของหวานนะครับที่คุณจะต้องหลงรักซึ่งเป็นการรวมตัวของรสชาติของขิงและสตรอเบอรี่ครับกับบิสกิตขิงสตรอเบอรี่ครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับ
จริงๆแล้วของบางอย่างนะครับที่เราเคยทำมาแล้วแต่การมาเปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติเขาก็ถือเป็นการรีมิกซ์แล้วนะครับและนี่ก็คือความสุขอย่างหนึ่งของคนทำอาหารที่พลอยากจะ แนะนำให้หลายๆท่านนะครับลองใช้ประสบการณ์ของตัวเองและก็สร้างสรรค์เมนูของตัวเองขึ้นมาบ้างนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับกลับมาพบกับสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ